สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ SD Auto Review ช่องของเราจะพาคุณไปพบกับรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจ ทั้งสเปคฟีเจอร์และประสบการณ์การขับขี่ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ BYD Atto 3 รุ่นปี 2025 รถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ SUV ที่ได้รับความนิยมอย่างมากโดยเฉพาะในตลาดเอเชียและยุโรปรุ่นนี้มาพร้อมกับการอัปเกรดใหม่ทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมาดูกันว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก BYD Atto 3 ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของดีไซน์แบบ Dragon Face แต่มีการปรับรายละเอียดให้ดูโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบปิดสนิทที่เป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้า มีเส้นสายที่ต่อเนื่องไปถึงไฟหน้าแบบ LED ซึ่งถูกออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม มีไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความดุดันไฟท้ายแบบ Full LED ที่เชื่อมต่อกันตลอดแนวให้ความรู้สึกกว้างขวางและหรูหรา ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วช่วยเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถ เส้นสายด้านข้างมีการออกแบบให้ไหลลื่นต่อเนื่องจากด้านหน้าไปถึงด้านหลัง มือจับประตูแบบ Flush Door Handle ที่เรียบเนียนไปกับตัวรถเพิ่มความล้ำสมัย หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาเพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสาร มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างภายในของ BYD Atto 3 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความพรีเมียมยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้เป็นหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง ตกแต่งด้วยวัสดุ soft touch และ ambient light รอบคันที่สามารถปรับสีได้ถึง 64 สีพวงมาลัยแบบ Flat Bottom ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตหน้าจอ Infotainment ขนาด 15.6 นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก Dirac ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะ เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระระบบปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone พร้อมฟิลเตอร์กรองฝุ่น PM 2.5 ในด้านสมรรถนะ BYD Atto 3 2025 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงให้กำลังสูงสุด 201 แรงม้าแรงบิด 310 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายใน 7.3 วินาทีมีโหมดการขับขี่ให้เลือก 4 โหมดได้แก่ Eco Normal Sport และ Snow แบตเตอรี่ใช้เทคโนโลยี Blade Battery ขนาด 60.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลสูงสุด 520 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน CLTC รองรับการชาร์จเร็ว DC สูงสุด 88 กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จจาก 10-80%ประมาณ 45 นาที และรองรับระบบ V2L Vehicle to Load ที่สามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ ในด้านความปลอดภัย BYD Atto 3 2025 มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่น Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Lane Keep Assist Blind Spot Monitor และระบบเตือนการชนด้านหน้านอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอด สำหรับราคาคาดว่าจะอยู่ในช่วง 1,199,000 ถึง 1,299,000 บาทแล้วแต่รุ่นย่อย โดยรวมแล้ว BYD Atto 3 2025 เป็น SUV ไฟฟ้าที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีหากคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าที่คุ้มค่า นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม จบการรีวิววันนี้แล้วถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม SD Auto Review ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ